ขอซีรีส์ก่อนสักนิดนึง
ครับผม
เมื่อกี้เห็นบอกว่ามีการพูดคุยกันเรื่องของการตอบรับที่จะมาเล่นซีรีส์เรื่องนี้ มีคุยกัน
ใช่ครับ
ยังไงบ้าง
ก็คุยกันสักพักใหญ่ๆ คุยกันสักพักใหญ่ๆก่อนที่จะที่จะ ตกลงว่าจะรับเล่นนะครับ เพราะว่าตอนตอนที่คุยเนี่ยก็คือเรามีตั้งแต่ช่วงมันปลายที่แล้วเนาะ
ครับ
ที่หลังจากที่เรามีโปรเจกต์ด้วยกันกับกับภาพยนตร์เรื่องหนึ่งครับ แล้วก็เขาก็ติดต่อมาว่าอยากให้กันกับริทเนี่ยมาเล่นเป็นเป็นเอ่อตัวเอกทั้งคู่
อ่า ไม่ตอนแรกอะเราพูดเล่นๆกันว่าแบบเอ้ยเนี่ยถ้าเล่นซีรีส์วายนี่ได้เลยนะอะไรเงี้ยเออพูดเล่นๆกันไม่ก็ไม่คิดว่าเขาจะบ้าจี้แล้วก็แบบเอาจริงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เออ ครับ เขาก็เลยไปจินตนาการของเขาว่ามันเกิดเคมีนี้ขึ้นมาได้ยังไงไม่รู้อะไรเงี้ยฮะ
เออ เออใช่
ก็เลยติดต่อเรามาครับ
ใช่ก็เลยก็เลย
ก็ ก็ถามว่าริทเฮ้ยซีรีส์วายนะ
ใช่แต่พอเขาแบบติดต่อมาจริงๆก็นั่นแหละก็อึกอักอึกอักนิดนึงเพราะว่า เอซีรีส์วายกับ เนี่ย
คุณทำสายตาเมื่อกี้คุณทำสายตารังเกียจผม
เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ได้รังเกียจคุณแต่ว่าแบบเราเป็นเพื่อนกันที่มันแบบมันจะจะมาวายมันจะมา
อืม
อะไรอ่ะเข้าใจว่าแบบ อยู่นอกจอมันก็เถียงกันตลอดเวลาแล้วเอาอะไรมาแบบเป็น
ครับ
moment อะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งก็คิดไม่ออกว่ามันจะจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อืม แต่พอถามเอ่อทาง เจ้าของบริษัทนะครับ แล้วก็ทีมผู้กำกับแล้วว่าเขาเห็นเคมีอะไรของเรา
อืม อ่า
แล้วก็เสนอมาว่าเขาอยากให้เราเป็นประมาณนี้นะเป็นวายแบบนี้นะ
ใช่
แล้วก็อยากให้เล่นเรื่องประมาณนี้นะ ก็เลยคุยกันว่าเฮ้ยน่าสนใจนะ
เออก็ได้ใช่เพราะว่า
ด้วยด้วยตัวเนื้อเรื่องที่มีความน่าสนใจ
คือเขาไม่ได้ต้องมาบังคับว่าเราจะต้องมาแบบ
ครับ
หวานหรือแบบเหมือนแบบ
อ่า
moment ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยอ่าเขาบอกว่าให้เป็นแบบนี้แหละ
NC ครับ
มันจะเป็นมันจะมี feel ช็อต feel ขัดกันหรือว่ากัดกัดกันนิดนึงไม่เป็นไรเพราะว่าสุดท้ายแล้วในซีนมันจะมีมันจะมี
ครับ
มันจะมีเนื้อเรื่องมีทางเดินของมันเองอะไรประมาณเนี้ยครับอืมแต่นอกจอคือเป็นอย่างนี้ไปได้เลยใช่
แต่พอมันเป็นวายมันก็ต้องมีเสิร์ฟแฟนๆที่เป็นสาววายบ้างนะ
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิเสิร์ฟอะไรดีอะตอนเนี้ย
มีเสิร์ฟ มีเสิร์ฟ มีเสิร์ฟไหม
ฮะ
มีเสิร์ฟไหม
เออลองดูสิลองดู
เฮ้ยกัน
ลองดูนะ
ตอนแรกที่เราคุยกัน <laughs> ตอนแรกที่ตกลงคุยกับกับลิสสองคนนะครับ เราส่งไปบอกเขาว่า
อืม
ขอไม่เสิร์ฟได้ไหมครับ
ใช
เขาก็รับปากว่าอ่ะโอเค
่ อ่า
ไม่เสิร์ฟก็ได้เพื่อการตกลงว่าจะรับเล่น
ใช่
แต่พอเมื่อวานปุ๊บพอเริ่มอ่านบททั้งหมดแล้ว
ยังไง
เฮ้ยเฮ้ย ทำไมมีฉากปากติดกันด้วยวะ ยังไม่ final
ยังไม่ final
ยังไม่ final เพราะว่าจริงๆตอนแรกอ่ะเหมือนอย่างที่บอกไปคือเอ้ยถ้าเกิดแบบหวานเยอะๆหรือแบบซีนแบบเข้าคู่อะไรพระนางเยอะๆอะ
ครับ
มีว่าแบบ เนาะมัน
ได้เธอได้ดิ
ได้เหรอจริงเหรอ
อืม
สุดท้ายการแสดงมันก็ต้องได้อะเนาะ
รอดูอยู่ ใช่ใช่ใช่
อืม
เออ
ไม่แต่ว่าข้างหลังกล้องอ่ะ
แล้ว
เราเล่นเราเล่นกันแบบนี้อยู่แล้วนะ
อ่าเอาก็ไม่ธรรมดาแสดงว่าไม่ยากนะ
อ๋อคือเราเราเราปากติดกันปกติเหรอหลังกล้อง
เหรอ
อ่ะ
อ่ะ
ออกไงนะ
เอาเลย
เออ
อ่ะถ้าเธอบอกว่าหลังกล้องปกติแสดงว่าถ้าเกิดหน้ากล้องก็คือชิวๆเลย
ไม่ชิล ไม่ชิลเขินอยู่เอาจริงๆเล่นกับเพื่อนมันก็เขินแหละ
เออใช่ ใช่
เอออยู่ดีๆต้องมาแบบ เธอจ้าเธอจ๋าอะไรเงี้ยเออแบบมันก็ไม่ <laughs> ขนลุก
แต่มันไม่ใช่มันไม่ใช่ตัวเราไงในเรื่องมันคือตัวละครไงมันคือชุนกับชนแดนที่ที่เขามีความรู้สึกดีต่อกันอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะพาไปถึงจุดนั้นหรือเปล่าเนี่ยต้องต้องมาดูอีกทีหนึ่งตอนที่เราที่เราถ่าย
ใช่ใช่ ใช่ คือสุด สุดท้ายตอนก่อนเข้าซีนแล้วก็ตั้งใจถ่ายเต็มที่แหละแล้วก็เป็นตัวละครสุดท้ายก็ต้องฮึบอ่าเป็นตัวละครแล้วก็ถ่ายทอดมันออกมาให้ดีสุดเพราะว่าจริงๆตัวนิยายที่ที่เอามาเป็นเขาเรียกนะเป็นต้นแบบของของเรื่องเราเหรอครับก็เป็นนิยายที่มีคนติดตามค่อนข้างเยอะ
ครับ ครับ ใช่
เราก็
สนุกมาก
เขาเรียกว่าอะไรนะอ่าต้องไม่ทำให้ตัวนิยายมันเขาเรียกนะผิดเพี้ยนไปผิดเพี้ยนไปแล้วแล้วก็ตั้งใจจะถ่ายทอดให้มันเต็มที่
ผิดเพี้ยนผิดเพี้ยน ครับ
ใช่แต่หลังกล้องพวกเราเป็นอย่างนี้แหละอ่าแต่หน้ากล้องอ่ะพวกเราเต็มที่แน่นอนใช่ครับอืม
ใช่เป็นอย่างเงี้ยครับ
และสวรรค์สาววายรอดู
อืม รอเลยสาววายจอด
ครับฝากติดตามด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
จอดเรือตรงนี้เลยครับจอดเรือตรงนี้ได้เลย
ขี่เลยฉันชอบเรือขี่
เขาจะขึ้นเรือลำเดียวไปกับเรา
เช่า ใช่เออเรือเรือยอชต์เรือพายเรืออะไรเอามาเลยครับวางเลยอืมเจ็ตสกีตามไปเหรอเออได้ฉันขี่หนีก่อน
ใช่ไหม เออ <laughs> คุณแซงไปก่อนเลยคุณคุณคุณแซงนำไปก่อนเลยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมพายตามไป
เออเออ
จริงๆแอบคาดหวังไหมกับกับ part ของแบบคู่เราที่แบบ ให้แฟนๆได้ดูกัน
ก็เป็นสิ่งใหม่ๆครับที่เราไม่เคยทำมาก่อน
ใช่
เป็นสิ่งที่ที่เรา เราก็ได้ challenge ตัวเองแล้วก็ได้ทำงานใหม่ๆซึ่งเอ่อคิดว่าน่าจะได้พบพบปะแฟนๆใหม่ๆด้วยที่ที่อาจจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งของการเสพผลงานของเราเนี่ยครับก็ตื่นเต้นสำหรับสำหรับการที่จะได้ทำงานนี้แล้วก็แล้วก็คงทำให้ดีที่สุดครับไม่ไม่ไม่ได้แบบคิดว่าจะต้องเอ่อเป้าหมายว่าถึงขนาดไหนถึงขนาดไหนแต่ว่าเราเราตั้งใจในการทำงานแล้วก็เวิร์กช็อปเต็มที่แล้วก็พอเข้าไปในซีนปุ๊บเนี่ยอยากอยากถ่ายทอดตัวละครแล้วก็
อืม อืม
เรื่องราวที่ที่หนังสือเขาเขียนมาให้ดีที่สุดครับผม
อืมใช่ก็จริงๆก็ทำเต็มที่ครับแล้วก็แล้วก็เออเขาเรียกนะไม่ไม่ค่อยอยากคาดหวังอะไรใช่ครับแต่สุดท้ายมองว่าถ้าเราทำเต็มที่ไปแล้วคนดูมองเห็นแล้วก็แล้วก็เหมือนแบบเออ เขาเรียกนะแบบอินกับสิ่งที่เราแสดงหรือว่าเข้าใจในบทที่เราเล่นอะไรเงี้ยเรียกว่าเดี๋ยวผลลัพธ์มันก็จะตามมาเองอะไรเงี้ยครับอืมแต่ตอนนี้ทำเต็มที่ไปก่อนอืม
ครับ
แอบดูซีรีส์วายเรื่องอื่นแล้วแบบเฮ้ย
ดูอยู่แล้วจริงๆดูอยู่แล้วอ่าใช่
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เราจะเป็นอาจจะเป็นพีพีบิวกินสองก็ได้อะไรเงี้ยเออ
โอ้โห
คือเตรียมใจเลยว่า
ขอโทษ
เออ
คู่เราจะพังอาจแจ้งเกิด
น้องทั้งคู่ด้วยนะครับขอโทษน้องทั้งคู่ด้วยนะ
ครับ
แน่
ครับ
เอาเหรอขอโทษครับ เออ
เตรียมเตรียมเอ่อเตรียมเรียกแม่แม่เขาดอมมาอย่าง
คิดว่าเออ
ฮะ
พอพอเราเป็นวาย
ดอมดอม
นี่เขาเริ่มเขาเริ่มเปิดบ้านกันแล้วนะ
ต้องมีชื่อด้อมไหม
รีบเข้านะครับจะปิดแล้วนะครับ
<laughs> ยังไม่ได้เปิดเลยจะปิดแล้ว
เอาละ
เมื่อกี้
ไอ้บ้าเอ้ย
แหมมันเป็นคำเขาเลยนะแบบว่าเออเขาเรียกคำเคมก่อนว่าเออดูดูเหมือนคนเยอะแต่จริงๆแล้วคือเข้ามาแล้วสามคน
เออ มีการลิ้นแล้วก็ผู้จัดการ
ใช่ ใช่มีกันแค่นี้ครับรีบเข้านะครับอืมเดี๋ยวปิดก่อน
ครับ เขาเปิดบ้านแล้วนี่ใช่ไหม เขาเปิดบ้านแล้วนี่
จริงเหรอมีบ้านใช่ไหมฮะบ้านลิดกันนะครับอ่า
ใช่
เอาลิกันเหรอ
ใช่ ใช่ลิดกันเฮ้ย
ใช่ไหมชื่อบ้านอะไรอ่ะ
เฮ้ยหรือมันต้องเรียงยังไงมันต้องกันลิดเหรอ
กันลิกันลิกันลิ
อ๋อ อ่ากันลิดก็ได้หรือจริงๆอะไรก็ได้ครับแล้วแต่อารมณ์อ่ากันลิดลิดกันแล้วแต่วัน
กันลิ ฮะ ใช่
กันลิด
ซีรีส์วายใช่พระเอกต้องอยู่ข้างหน้า
อ๋อพระเอกอยู่ข้างหน้า
อ๋อการลิสกันริทกันริทใช่
อ่า
หรือว่าลิศอยากเป็นพระเอก
เออมันแล้วแต่อารมณ์ไม่ได้หรอแบบแล้วแต่วันอะไรเงี้ย
ได้ได้ได้แล้วแต่อากาศเนาะ
นะ
ใช่แล้วแต่อากาศเนอะ
ไม่ซีเรียส
เอาเป่ายิงฉุบไหมเป่า
เป่ายิงฉุบมาใครชนะเป็นกันใครเป็นคนแรก
วันนี้ให้เป็นวันหนึ่ง
อ่า
อ่าผมเป็น
กัน
อ่า
กันริท
เป็นการเออ
อ่า จบกันลิศ
เออก็เดี๋ยวเตรียมกวาดแม่แม่เข้าด้อมเนาะ
อืม
ครับ
ใช่เชิญเข้าเลยนะครับ
เรียนเชิญนะครับทุกท่านนะครับ
ก่อน ใช่ ก่อนที่เราจะปิดนะครับ <laughs> เพราะว่าเปิดนานแล้วไม่มีคนเข้า
ขึ้นเรือ ขึ้นเรือมาด้วยกันนะครับ
<laughs> อืม
จริงๆไม่ไม่ได้ทำงานร่วมกันมานานแค่ไหน
โอ้ทำงานด้วยกันอยู่ครับช่วงนี้
เราทำเรื่อยๆเพราะว่าถ่าย YouTube กัน
ครับ
ใช่ก็
ก็เป็นงานอดิเรกของเพื่อนผมที่เขาได้ อ่าเป็นเวลาพักผ่อนของเขาอะฮะที่เขาได้มาทำงานกับผมเพราะว่าเวลาหลักๆของเขาคือเขาจะซีเรียสมากๆในการทำงานไปประชุมต่างประเทศเอยหรือว่าเข้าคลินิกเอยเปิดสาขาที่ตอนนี้เท่าไหร่ละสิบ
อืม เก้าแล้วเก้า
สาขาที่เก้าแล้วนะครับผมแล้วก็พอได้มาทำบล็อกด้วยกันด้วยอะไรเงี้ยอย่างเพื่อนยากก็จะแบบเป็นเป็นเวลาที่เราได้อยู่ด้วยกัน
อ่า อ่า
แล้วก็มาทำอันเนี้ยครับเป็นอีกหนึ่งผลงานที่
ทำทำงานเหมือนพักผ่อนทำงานเหมือนพักผ่อน
อืม ใช่ครับ
ได้ไปได้ไปเที่ยวนู่นได้ไปกินนี่แล้วก็มีเพื่อนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่อ้างว่ามีถ่ายงานเงี้ยเพื่อนไม่ไปครับเพื่อนไม่ว่างให้เราใช่แต่หน้ากล้องแบบว่าอืม
เอาแก้ว
อันนี้คือหน่อย
แต่นะ
น้อยเหรอ
หน่อย
ไม่น้อยแต่เล่าให้ฟังเล่าให้ฟังว่า
อ่า
เออ
ทำไมตาแปลก
แต่ว่าตาแข็งอะ
ตาแข็งเลย
จังหวะนี้มันต้องงอแล้วล่ะ
เออถ้า ถ้าไม่ทำงานถ้าไม่เป็นแบบว่าเออวันนี้มีถ่ายนะนู่นนี่นั่นนะไม่ว่างไม่มีเออแต่ว่าเอ้ย
ๆแต่ผมชวนคุณในกลุ่มเสมอ
บ้านบ้านกูคอมมาส่งแล้วนะแบบเออเนี่ยมีห้องนะแล้วเล่นเกมไหมไม่มาไม่เอา
ใครกันหนอใครกันหนอในกลุ่มที่มีหลายๆคนแต่ผมตอบคุณคนเดียวใครหนอ
ไกล ไกล
เออ
ในกรุ๊ปคือมึงคุยคนเดียว <laughs> กู ฉันเนี่ยเข้าไปต่อเป็นเพื่อนเธอ
โอ้โห
ฉันคือผู้เวทนาเธอเพราะไม่มีใครคุยกับเธอ
โอ้โห นี่กำลังอ้างบุญคุณ
เออปีโป้ก็อยู่ในกรุ๊ปแต่ปีโป้ไม่ตอบเธอเออ
ไม่ตอบใคร คุยกันสองคนบอกว่าไปคุยแยกเดี่ยวไหม
อ่า ใช่
นี่เขาสร้างบ้านถึงขั้นเขามีห้องให้พี่กันเลยเหรอคะ
มีแต่เขาไม่ไปอยู่แล้ว
มีเออมีจริง
คือเราทำทุกอย่างเพื่อเขาเลยเหรอ
อืม เราก็ทำนะก็คือหวังหวังแค่ว่าเขาอ่ะจะมาเที่ยวบ้านเราบ้างอะไรเงี้ย
แล้วเขามาไหมตั้งแต่วัน
เออ
โอ้โหอารมณ์แบบว่าตัดพ้อ
เขาก็มาเขาก็มาวันเดียวครับ
ตัดพ้อต่อว่าโอ้โห
เขาก็มาวันเดียว แล้วเขาก็เหมือนแนวโน้มเหมือนแบบชวนเราไม่ไม่ค่อย
ใครกันที่ซื้อ
ไม่ค่อยว่าง
ของขึ้นบ้านใหม่ราคาแพงที่สุดพูดเข้าไป
ไอ้
เออ
อะไร
เขาโยงคุณคุณแล้วค่ะ
ผมไม่ได้อยากได้ของผมอยากได้เวลาของคุณครับ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เอาเรื่องละ
แล้วมันบอกว่ามัน
เรือจอดแล้วนะฮะเรือจอด
มันบอก มันบอกเองว่าเดี๋ยวผมจะล้มเรือเองมันเป็นคนไอ้นี่ ตั้งเรือเข้ามาเอง
เออ เออ
เราซื้อของขวัญอะไรให้เขาเพราะเห็นบ้านเขาก็นานอยู่เนาะ
จริงๆอะผมตั้งใจจะซื้อที่ราคาแพงกว่านี้อีกด้วยซ้ำตอนแรกอะครับ
อ่า
ไปไปที่หน้าร้านแล้วกะคือจะไปซื้อแบบตอนแรกอะซื้อ soundbar
อ่า
นะครับแล้วก็แบบโหราคาแบบสูงมากแต่เขาบอกว่า
ใช่
กันดูที่มันมีสายต่อหรือเปล่าถ้ามีสายต่อไม่เอานะต้องเอาบลูทูธอย่างเดียวนะอะไรเงี้ย
ใช่
ติดตั้งไม่ได้อีกเขาบอกถ้างั้นไม่ต้องเอามาราคาเท่าไหร่นี่นี่ไม่เอาเอาอันนี้กันเดินไปนี่เลย
ก็มันจะซื้อลำโพงอันละแสนกว่าบาท
อืม
คือสวยนะสวยเลยหน้าตาดีเลยแต่ว่ามันจะต้องคือเชื่อมบลูทูธได้แต่จะใช้ประสิทธิภาพเครื่องได้ไม่เต็มที่
ครับ
ไอเราก็เป็นคนคิดถึงความคุ้มค่าว่าถ้างั้นอ่ะไม่ต้องซื้อมากันไปซื้ออย่างอื่นถูกกว่านี้ก็ได้ไม่ติดก็เลยให้เขาไปซื้อไม้ถูพื้นให้
อืม <laughs> เครื่องดูดฝุ่นเครื่องดูดฝุ่นที่ถูพื้นได้ด้วยเออ
<laughs> จริงๆอันนี้เรื่องจริง
ไม่แต่ว่าอันนี้คือน่ารักมากเพราะว่าปกติเวลาที่เราจะซื้อของให้ใครอะครับเราก็จะแบบต้องคิดว่าจะซื้ออะไรดีแต่ว่าอันเนี้ยเขาบอกมาตรงๆเลยอันนี้คือสิ่งที่ผมชอบแล้วก็เลยแบบเดินตรงไปหาสิ่งที่เขาอยากได้เลยอะไรเงี้ย
อ่าคุณชอบเหรอวันหลัง
อ้าวใช่
วันหลังเดี๋ยวเดี๋ยวทำ
บอกพี่
ก็เวลาเราขึ้นบ้านใหม่ใช่ไหมบางอย่างอุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ของที่ราคาสูงหน่อยเราจะยังไม่ซื้อเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนมาเยี่ยมบ้านเรามันก็จะมีของขึ้นบ้านใหม่
เออ
เออ
แต่ก็จะ list เป็นรายการว่าเธอเลือกเราเอาเลยเรามีรายการตามนี้เธอมาถึงเธอก็ซื้อตามรายการสิ่งที่เราขาดเนี่ยเธอเติมเติมไม้ไม้
อ่า
เติมเต็ม
ถูพื้นให้แล้วอันนึง
เออเขาเข้ามาเติมเต็มเรา
เติมแล้ว
เติมเต็มแล้วอ่าอ้าว
อ่า
moment ปะเนี่ย moment ปะเนี่ย
โต
เออเออ
เอออันนี้เราซื้อของแล้วอ่ะกลับมาที่เรื่องห้องก่อนอยากรู้
เออ ครับเออ
เรื่องห้องเราทำให้เขาขนาดไหนเออห้องเกมเนี่ยเราลงทุนไปกับเขาเท่าไหร่
อ๋อจริงๆก็ก็เราก็สร้างห้องของเราเองแต่เราพูดว่าให้เขา
เป็นห้องรับแขกแหละ
เกือบดีแล้วนะเกือบดีนะ
เป็นห้องรับแขกแต่ว่าเขาบอกว่านี่คือห้องที่เวลาที่คุณมานอนน่ะก็คือนอนห้องนี้
ไม่หรอกก็ อืม นอนห้องนี้ได้นอนห้องนี้ได้เลยมาเมื่อไหร่ก็ได้นอนห้องนี้ได้เลยแล้วก็มีห้องเล่นเกมถ้าเกิดจะเล่นก็คือเล่นเกมกันอะไรเงี้ย
น่ารักจังเลย
เห็นไหม
แต่มึงไม่มาจ้ะ
เห็นไหมถ้าเขาไม่คิดถึงเขาจะไม่คิดเขาจะไม่คิดสร้าง
เออ
มา
ห้องนี้หรอก
อืม
อันนี้เรียก
คุณน่ะมีเวลาให้ผมหรือเปล่า
เรียกว่าอ่อยได้ไหม
อะไรนะ
เรียกว่าอ่อยเขาได้ไหม
มาอีกแล้ว
เรียกได้ไหม
เธอสร้างห้องอ่อยเขาให้เขามาเล่นเกมป่ะ
นี่เปิดนี่เปิดคาเฟ่ปะเนี่ย
ไม่เขา
ไม่ชงเก่งเหลือเกิน
เออ
เธอเชื่อฉันว่าเขาอ่อยเธอ
เออ
เออ
หรอ
ไม่งั้นเขาจะสร้างห้องสร้างโต๊ะเกมสร้างอะไรไว้ให้เธอ
เขาทำขนาดนี้แล้ว
แต่จะว่าไปก็คือเขาไม่มีทำห้องให้ใครนอกจากผมนะ
ทำไม
อ่า
อ่าเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะล่ะ
มาละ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 
แต่ว่าที่ประเด็นคือว่ามีห้องมีห้องก็จริงแต่เขาบอกว่าห้องเนี้ยมึงไม่ต้องนอนหรอกมานอนห้องกู
เออ
อ้า
นี่คือเรื่องจริงที่เขาพูด
เอาไม่ใช่ก็
เตียงกี่ฟุตเตียงกี่ฟุต
ก็อะไรนะ
เตียงกี่ฟุตที่ห้องอ่ะ
สามฟุตครึ่ง
อยากนอนแบบเปียกเปียก
เลยจบ
โอ้โห
เรือแตกเลย
เออ
ตังค์ตั้งเยอะตั้งแยะซื้อเตียงนิดเดียวโอ้ my god
ล้อเล่น ไม่ก็เพื่อนมาบ้านทั้งทีจะให้ไปนอนห้องอื่นได้ยังไงก็ต้องนอนห้องเราตอนเด็กๆเราก็นอนด้วยกัน
อ่า
นิดเดียว
ในห้องเรา
เออ
เออ มันเป็นห้องของเรา
เออ
ใช่ใช่
เออของเราเออ
เออหมายถึงว่า เออนั่นแหละแหมตอนเด็กๆก็นอนด้วยกันทำเป็นพูดไปเรื่อยเออโตมาแล้วเป็นนอนไม่ได้แหม
ครับเปลี่ยนเรื่องดีกว่า
เออ
พอแล้วพอแล้ว
อยู่ด้วยกันทุก
เออ
moment
เออ
ครับผมทุกคนไหมครับ
เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนเรื่องเร็ว
เปลี่ยนเลยก็เห็นล่าสุดวันก่อนที่พี่โตโน่พูดพูดอยู่ว่าแบบอยากจัดคอนเสิร์ตสามคนอีก
จริงเหรอ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
จริงปะเนี่ย
จริงไปอ่านข่าวดูลอง search search มี
จริงปะ
จริงแล้วเขาบอก
เขาพูดเมื่อไหร่ก่อนเขาพูดเมื่อไหร่
พูดเขาไม่พูดจริงๆ
อ่า
แต่เขาแค่บอกว่าคิวงานเขาจำกัด ไม่ได้หรือเปล่าไปคิวงานทั้งสามคนอาจจะแบบ
ผมพร้อมพุ่งไปหาเขาเลย
นี่
ถ้าจัดได้จัด
อืม
ไม่กูเพิ่งไลน์หาพี่หนุ่ยวันก่อน
ใช่เหรอ
เฮ้ยลืมไปหน้าไมค์เออเออเออ
อสรพิษ พี่หนุ่ยคือแม่ของเรา
ใช่เป็นเป็นเป็นแม่แม่แม่ใหญ่ของของของช่องวันของเรา
เออ
ช่องวันแล้วก็เป็นคนแบบเขาเรียกว่าปลุกปั้นเป็นแม่แม่ของเดอะสตาร์มาอะไรเงี้ยครับ
ใช่ อ่า ใช่อ่านั่นแหละ
ก็เฮ้ยจริงเหรออันนี้คือเป็นเป็นสิ่งที่ดีกับผมมากๆเลยนะ
ไม่น่าเชื่อข่าวปลอมปะเนี่ย
จริงไม่จริงจริง fake news
อ่าจริงเหรอเออ
เฮ้ยคุณทำหน้าตกใจอะเซอร์ไพรส์เหรอ
ใช่ผมเซอร์ไพรส์ ถ้าทำเอาดิ
จัดเลยป่ะ
เออจริง
อสรพิษ
เออ
อ่า
อ่า
ประกาศเลยไหม
ขอสเกล
เดี๋ยว
อ่าประกาศเลย
ประกาศเลยเหรอ ประกาศเลยเหรอ
ขอสเกลที่ใหญ่ที่สุด
เออ
ที่ไหนดีที่ไหนดี
หน้าหน้าหมู่บ้านลิศ
ฮะ
อะไรอ่ะเอ้ยไม่แต่ว่าแต่ว่าจะจะบอกว่าเรื่องเนี้ยอยู่ใน เรียกว่าแฟนๆหลายๆคนเรียกร้องแล้วก็อยู่ใน
ใช่ใช่
plan ที่ หลายๆคนรอคอยกันซึ่ง แต่เราคือเหมือนเคยคุยกันไปแล้วไม่แน่ใจว่ามันมีประเด็นอะไรบางอย่างที่ทำให้มันเกิดขึ้นไม่ได้
ใช่
มันยังมันยังมีอะไรบางอย่างอยู่แต่ว่ามันก็ไม่ได้แปลว่าเป็นไปไม่ได้
ครับนี่ใจชื้นนะ
เออ ใจชื่อแล้ว
นี่หน้าคุณฟูแล้วนะ
ใช่
ถ้าคุณพูดพูดเรื่องจริงนี่คือ จริงเหรอ
จริงเอาแล้วพวกเธออยากไหมล่ะอยากให้มันเกิดขึ้นไหม
โอ้ my god อยากอยู่แล้วผมอยากอยู่แล้ว
มันมีการถามมาตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะปีก่อนๆป่ะ
เออ
แล้วมันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่มันแบบ
ใช่
ทำไม่ได้
แสดงว่าทุกคนพร้อมเคลียร์คิวให้กับ
อืม
พร้อมมากครับ
คอนเสิร์ต ที่จะ
พร้อมครับถ่ายซีรีส์เรื่องนี้เจ็ดเสร็จเอาได้เลย
เนี่ยแล้วยิ่ง ใช่แล้วยิ่งพอเห็นหลายคนที่เห็นเราสองคนทำงานด้วยกันนะครับก็จะมีคอมเมนต์ที่บอกว่าอยากเห็นครบครบสามคนนะคิดถึงจังเลยครับ
อืม อืม คิดถึงจังอะไรเงี้ยอ่า อืม
อืม
ก็พร้อมเลย
พร้อมมากครับ
นี่เคลียร์คิวได้แน่
เคลียร์คิวครับ
สามสิบโทรหา
เคลียร์ใจก่อน
เออ
เออ
สามเสร็จลองโทรคุยกับพี่โตโน่ดู
เออ
เออเออ
มึงโทรนะ
เออ
ไม่โม้จริง
มึงโทรให้นะ
มึงโทรเนี่ย
มึงดิ
กูโทรอยู่แล้วได้อยู่แล้วมึงอะโทรได้หรือเปล่า
จ้ะ การห้ามฟ้อง
ๆเอาไม่เป็นไรแต่แน่นอนนะว่ามีเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ในในมุมมองของ
การเออ
เออในใจเรา
เปอร์เซ็นต์ของคอนเสิร์ตนี้ที่จะเกิดขึ้นอีกครั้ง
ถ้าสำหรับผมนะที่ ที่คิดได้นะ
ความอยากค่ะ
ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่เพราะว่ามันโดนพับไปแล้วมันเคยคุยมาแล้วมันโดนพับไปแต่จำเหตุผลไม่ได้
ใช่ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากให้มีอ่ะก็ช่วยคอมเมนต์ในคลิปนี้เยอะครับใช่ครับ
แต่แต่ถ้าเรียกร้องเยอะๆก็ไม่แน่ ไม่แน่มันอาจจะโดนลือขึ้นมาใหม่ก็ได้
เนี่ยทุกช่องทาง ของตู้ไม้นี้
อืม
รอลุ้นเนาะเพราะทุกคนก็อยากรอชม
อืม
พิมพ์มาว่าอสรพิษนะครับ
แฮชแท็กวันนี้เลยดีกว่า
แฮชแท็กของนี้อสรพิษ comeback
อ่า
อ่า
งงเออไปเรื่อยอีกแล้วเออ
แล้ว แล้ว
เอาไม่แน่ว่ามันเกิดขึ้นได้ไงเออ
อ่าเออไม่แน่เนาะเออ
ไม่แน่ไม่แน่
อืม
ขอบคุณครับ
อ่าเขาเปิดแล้ว
เขาเอาเรื่องเก่ามาพูดวะ
อ่ะพี่กันพี่ลิศขอกล้องนี้หน่อยนะ
อะไรนะเออ
เอาเรื่องเก่ามาพูดหรือเปล่าวะ
อ่ะแจก moment หน่อย